ถ้าฝ่ายค้านมีข้อมูลนี้จริงแล้วก็เรียงลำดับภาพต่อเรื่องให้เห็นนี่แหละครับ เป็นการซุกหุ้นอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นในภาคของนายก Gen Y
อืม
สมัยคุณพ่อก็เจอคดีซุกหุ้นภาคหนึ่งแล้วก็ซุกหุ้นภาคสอง
อืมโอ้ยอันนั้น อันนั้นมาได้บกพร่องโดยสุจริตนะ
บกพร่องโดยสุจริตเจ็ดต่อแปด
แปดเจ็ดนะ
แปดต่อเจ็ดนั่นแหละบกพร่องโดยสุจริต
อ่า
แต่พูดง่ายๆคือซุกหุ้น
คือชัดอะ
ซุกไว้หมดเลย
แต่รอดแบบหวุดหวิดอะ
คนขับรถก็ซุกคนใช้ก็ซุก
ฮะ
นะฮะพอถัดมานะครับก็มีคดีเกี่ยวกับเรื่องซุกหุ้นอีก พอมาวันนี้นะมานายก Gen Y ผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้เรื่องชอบซุกซุกเนี่ยมัน มันเป็น ดี เอ็น เอ นะฮะ หรือว่ามันเป็นพันธุกรรม
เขาเรียกสืบสันดาน
อ๋อ โอ้นี่ครม.สืบสันดานด้วยนะพี่ก็
อ้าวก็ใช่ไงทีนี้กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีประเด็นว่าจังหวะเวลานั้นเนี่ยก่อนที่จะโอนโอนหุ้นมาให้กับคุณลูกสาวทั้งสองคนเนี่ยนะฮะ
เนี่ย ครับ
ก็มันอยู่ในชื่อคนอื่นเอาไปฝากไว้กับคนอื่นนะพูดง่ายๆแล้ว
อ่า ครับ เขาเขาแจ้งไว้หมดแหละครบหมดเลยว่ามีไผเป็นไผบ้าง
แล้วพอหลังจากที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยแกบรรลุนิติภาวะเนี่ยก็มีการโอนหุ้นที่เดิมตั้งใจจะยกให้ลูกคนเนี้ย
นะฮะ ครับ ครับ อ่า
อยู่แล้วเนี่ยลูกลูกรักเนี่ย
เขาเขาเรียกว่าหุ้นกงสีอ่า
อ่าก็แต่อันเนี้ยตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าจะเอาให้คุณลูกรักเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
ซึ่งมันก็มีทั้งหุ้นที่อยู่ในตลาดและหุ้นที่อยู่นอกตลาด
ครับ ครับ
แต่กรณีเนี้ยเป็นหุ้นนอกตลาด
อืม
หุ้นนอกตลาดเนี่ยมันมีมูลหนี้รวมทั้งสิ้นถ้าดูตามที่เขาไปทำไอ้ตั๋วสัญญาใช้เงินเหมือนประหนึ่งว่ามีการไปซื้อหุ้นกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
เอ่อมันคือ สี่พันสี่ร้อยสามสิบเก้า ล้านอ่าอันนี้นะฮะ
ครับ
สี่พัน กว่าล้านนะฮะทีนี้มันก็แยกเป็นห้าคนด้วยกัน
โอ้
ที่ที่มีการโอนหุ้นมาให้คุณแพทองธารแล้วคุณแพทองธารก็ทำประหนึ่งเหมือนว่าซื้อแล้วก็ทำตั๋วสัญญา
อุ๊งอิ๊ง ครับ ตั๋วสัญญาใช้เงินอ่า
อ่า โดยสัญญาในส่วนของคุณพินทองธารเนี่ยจะเยอะกว่าเพื่อน
ครับ
เพราะว่าเหมือนเอาไปฝากไว้เดิมเนี่ยคุณคุณพ่อเนี่ยไปฝากไว้กับคุณ
อืม ไว้ที่คุณเอม
เอมเนี่ยเยอะก็มีค่าหุ้นของบริษัท
ครับ
พี ที Corporation Rain Development เอส ซี Office Plaza แล้วก็ เอส ซี เค Estate เนี่ยนะ
อืม
อันเนี้ยรวมๆกันค่อนข้างเยอะก็เบ็ดเสร็จแล้วก็ตก สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ล้านนะ
โอ้ครับ
ส่วนที่อยู่กับคุณโอ๊กเนี่ยก็เป็น หุ้นของบริษัท Rain Development ก็มูลค่าประมาณ สามร้อยสามสิบห้า ล้าน คุณวรรณพจน์ดามาพงศ์อันนี้สอง
อืม เป็น อา แล้วเนี่ย
สองบริษัทนะก็คือเอ่อ
อ่า ครับ
โอ เอ ไอ Management แล้วก็ บี บี ดี Development อันนี้ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า
ครับ
ล้าน
ครับ
แล้วก็บุษบาดามาพงศ์นี่เอ่อสองร้อยห้าสิบแปด ล้านเป็น บี บี ดี Development แล้วก็คุณหญิงพจมานนี่
ครับ คุณแม่อ่า
คุณแม่เนี่ยอีกหนึ่งร้อยสามสิบหก ล้าน
โอ
เป็นค่าหุ้นของบริษัท
้
โอ เอ ไอ Consultant and Management
ทั้งหมดนี้คือหนี้ที่ได้แจ้งต่อปปชเอาไว้สี่พัน
ฮะ
กว่าล้านแต่เป็นหนี้ในรูปของตั๋วสัญญาใช้เงิน
ฮะ ฮะ
ตั๋วสัญญาใช้เงินที่ว่านี้ก็คือเป็นการชำระค่าหุ้นนะครับต่างๆที่คนนั้นคนนี้ให้ไม่ได้ให้ดินะซื้อเข้ามา
ซื้อซื้อ ก็ตอนนี้เขาทำเหมือนว่าเขาซื้อ
ซื้อเข้ามานะฮะ ซื้อแล้วก็ชำระค่าหุ้นนะฮะในรูปของตั๋วสัญญาและในตั๋วสัญญาใช้เงินเนี่ยก็มีเงื่อนไขกำหนดเอาไว้ว่านะฮะครบกำหนดที่จะใช้เงินก็เมื่อทวงถาม
อืม ไม่มีดอกเบี้ย
ไม่มีดอกเบี้ย นี่คือตั๋วสัญญานะฮะตามช้าๆนะครับท่านผู้ชมครับว่าเป็นการซื้อหุ้นที่อยู่ในมือของสี่คนอ่าห้าคนที่ว่านี้
ฮะ
นะฮะแล้วก็จ่าย จ่ายจ่ายค่าเรือนหุ้นในรูปของตั๋วสัญญาใช้เงินแต่เป็นตั๋วสัญญาใช้เงินที่นะฮะระบุเอาไว้ว่า ครบกำหนดจะจ่ายกันเมื่อไหร่ก็เมื่อทวงถาม
อ่ะ
ไม่มีดอกเบี้ย
ก็พูดง่ายๆก็เนี่ย
ภาษาชาวบ้านเขาบอกว่ากู้ไปเรื่อยๆ
ฮะ ฮะ
เป็นหนี้ไปเรื่อยๆ
ฮะ
นะฮะไม่ทวงก็ไม่ต้องชดใช้
ฮะ
ก็
อ่ะ
นี่คือหนี้ที่ปรากฏอยู่ใน สี่พัน ล้าน
อืม
มันดูเหมือนเอ๊ะเอาก็ได้เนี่ยมนตรีอย่าไปแล้วไปบอกเขายังไงก็ย้อนกลับไปตอนต้นสิครับเมื่อสักครู่ที่พี่โก้บอกว่า เขาเรียกว่าบริหารภาษี
อืม
นะฮะถ้าเกิดว่าเป็นการจ่ายเอาแบบไหนล่ะจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เนี่ยมันเป็นการซื้อและก็จ่ายกันในรูปของตั๋วสัญญาใช้เงินมันก็เลยไม่มี
ที่ที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาชดใช้
นะ นะ ก็
และไม่มีดอกเบี้ยก็พูดง่ายๆตราบใดที่ไม่ทวงก็ไม่ไม่ไม่ต้องจ่าย
ก็ ก็ไม่ต้องจ่ายครับ
มันก็จะคล้ายๆกรณี คุณพ่อเลย
โอ้
เกือบจะใกล้เคียงกันเลย
ครับ
นะฮะ
ก็ถึงได้เป็นที่มาของคำบอกว่าคำว่าซุกหุ้นนายก Gen Y
ฮะ
นะฮะ
แล้วมันก็จะถูกถามคำถามเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตอันเป็นที่ประจักษ์ที่ต้องไปถามศาลรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญไปรับนั่นแหละ
ครับ ครับ
นะฮะมันก็จะมันก็จะเจอกรณีนี้แล้วยังไม่นับเรื่องของ เอ่อความเป็นวุฒิภาวะวุฒิภาวะของผู้นำว่าเอ๊ะจะ
อืม
เอ่อไม่รู้เรื่องเลยเหรอว่าเรื่องราวเป็นยังไงถ้าอธิบายไม่ได้เนี่ยก็ลำบากเหมือนกันนะแกก็ต้องต้องอธิบายอ่ะผมว่าเรื่องนี้
อืม ครับ ครับ
แล้วผมว่าฝ่ายค้านน่ะทิ่มเรื่องนี้แน่
ก็ทิมเรื่องนี้ให้ดีแล้วก็อธิบายให้เห็นแล้วก็เอาคนที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องภาษีเนี่ยนะฮะมาอธิบายอย่างที่พี่โก้บอกเมื่อสักครู่ห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีตรงนี้ที่เขาเรียกว่าบริหารภาษี
อืม
นะเป็นการบริหารภาษีที่มีรายละเอียดที่พอจะขีดเส้นใต้ใส่ดอกจันเนี่ยนะฮะครบกำหนดเมื่อทวงถามแล้วก็ไม่มีดอกเบี้ย
อืม
นะทั่วไปเขาจะทำสัญญาออกตั๋วสัญญาใช้เงินกันในรูปแบบนี้ไหมนะฮะยาวๆแบบ
อืม
infinity ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็ใจดีโดยที่ไม่ต้องคิดดอกนะฮะ มันมันดูเหมือนจะผิดธรรมชาติไหมหรือว่าเขาก็ใช้กันอย่างนี้แหละ
ก็ปกติไม่ไม่เคยรวยอย่างนี้
อ่า ก็เนี่ยกับพี่โก้ก็ไม่เคยรวย
ก็ภาษีภาษีแค่รับแกให้มันโอ้โหยี่สิบล้านก็เยอะแล้วนะ
นะ และยิ่งมาถามยิ่งมาถามผมยิ่งตอบไม่ได้เพราะผมเป็นคนผ่อนชำระภาษีปีละสามงวด
อ่า ครับ
นะ
เพราะนั้นเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องหนึ่งเราก็เลยเอามาจั่วหัวให้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่เนี่ยฮะ
ครับ ครับ
เอ่อหมัดเด็ดของฝ่ายค้านหรือไม่ซึ่งก็ต้องรอติดตามผมไม่รู้ใครจะเป็นคนเอาเรื่องนี้มาอภิปรายเขาไปวางตัว
ครับ คุณสิริกัญญาได้ไหม สิริกัญญาอธิบายเห็นภาพไหม
ไม่ค่อยแน่ใจนะไม่ค่อยแน่ใจ
นะ อ่าหรือจะเอาพริษฐ์วัชรสินธุ์เพราะตอนหลังนี่ก็
ผลิตเขาจองอีกเรื่องไปแล้ว
อ๋อเรื่องไอไอไอ
เรื่องเรื่องเมลโก้ไปแล้ว
เมลโก้นี่นะที่เรา
อ่าอ่า
เราโก้ไปตั้งหลายโก้แล้วเนี่ยนะอ่ะเดี๋ยวเข้ามาว่าพี่โก้ก่อนจะไปจากตรงนี้นะครับก็สาธุชนสดับฟังแล้วก็คงจะต้องไปใคร่ครวญดูกันว่าคำว่าเลี่ยงภาษีหรือไม่และเป็นวิธีการที่เขาเรียกว่าบริหารภาษีหรือเปล่าแล้วก็หุ้นสี่ขออภัยหนี้
ฮะฮะฮะ
สี่พัน กว่าล้านนะครับจากคนที่มีทรัพย์สินอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านแล้วก็เป็นที่กังขาว่าโอ้มีเงินมากมายทำไมต้องมีหนี้ขนาดนี้แล้วพอไปสแกนดูถอดไส้ในก็กลายเป็นหนี้ระหว่างพี่ระหว่างน้องระหว่างแม่กับลูกนะแล้วก็ในกลุ่มแล้วก็ไปดูตรงนี้เอาย้อนไปดู ที่พี่โก้พาไปดูตอนต้นก็เป็นเรื่องของหุ้นในอดีตและเป็นหุ้นที่อยู่นอกตลาดหลักทรัพย์
อืม
และบังเอิญว่ามันมีประเด็นเรื่องของภาษีที่เกิดขึ้นในหลังจากที่มีการฝากหุ้นโอนหุ้นกันตอนนั้นถ้าจะเอาให้คืนมันจะต้องมีกรอบว่าไม่เกินเท่านั้นเท่านี้ถ้าเกินที่นั้นต้องมีภาระภาษีเกิดขึ้น
อืม
นี่แหละที่เรียกว่าน่าจะเข้าข่ายเป็นการซุกหุ้นของนายก Gen Y ในเบื้องต้นเรามาสื่อสารกันอย่างนี้ก่อนครับ